แกล้งเพื่อนนะคะ หรือว่าทารุณเพื่อนนะคะ ในเกมนี้นะอย่ามาว่าแล้วนะเป็นแกนแค่เล่นเกมเท่านั้นนะครับ วันนี้เราจะมาทำ10วิธีการ แกล้งเพื่อนนะคะ อย่างแรกเพื่อนก็จะตายนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะกดเพย์ ก็มีวันนี้เราจะมาฆ่าเพื่อนตรงแม่น้ำกันครับ ไปกันเลยทุกคนตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำใช่ไหมเดี๋ยวเรา เอาเพื่อนเราออกมากัน อันนี้ก็คือเพื่อนของเรานะคะเพื่อนของเราไม่ได้เป็นคนแน่มันเป็น ไอ้เขียวนี่ มันชื่อว่าน้ำเขียว ส่วนผมนะคะผมก็เป็นตัวแครอท นี่วันนี้ทุกคนผมจะมาฆ่าเพื่อนให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ10วิธีฆ่าเพื่อน อย่าว่าเลยนะมันแค่เกม วิธีที่1นะครับเราก็มีดาบ นี่ดาบ ดาบนะฮะ อย่าผมสะดุดลงมาตรงนี้ตายนะ ต้องถือนะเนี่ย ถือดีดาบต้องงอตัวไปอีบดาบแล้วก็อีบแล้วนะคะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนกันดีกว่า เฮ้ยไอ้เขียวแกทำอะไรอ่ะเฮ้ยอย่าทำฉันตกไปดิเออ <laughs> เสียบมันลงไป ไอ้เพื่อน <laughs> ทุกคน เพื่อนของเราก็ไปแล้วนะคะไปขึ้นสวรรค์นะคะ ดูเพื่อน เราก็ไปออกข่าวกันนะคะวิญญาณเพื่อนมันหลอกแล้วโอ๊ะ <laughs> แล้วหัวขมำเลย เพื่อนก็เลยตายไปแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีต่อไปเดี๋ยวเราให้เพื่อนมันเล่นโทรศัพท์นะคะไม่รู้มันจะ เล่นได้หรือเปล่านะ เอาเครื่องนี่คือเครื่องวัดสัญญาณหัวใจเหรอเนี่ย นี่อันนี้คือโทรศัพท์เพื่อนนะเอาไปเสียบ ใช่อ่ะนี่มันคือพลาสเตอร์ปิดแผลเพื่อนของเรา ต้องหาอะไรอันนี้คือโทรศัพท์เพื่อนนะคะมันเป็นแบบเหลวๆนั่นนะเห็นไหมนั่นเนี่ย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  เล่นโทรศัพท์หน่อยดีกว่านี่คือผม ก็จะก้มไปอิบไดนาไมต์มาระเบิดเพื่อนของเรากันนะคะ ขอโทษเพื่อน นี่เพื่อนเดี๋ยวฉันเนี่ยนะให้ของขวัญแกละกันนะ ให้แล้วเพื่อนเดี๋ยวแกก็รู้ เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนี้ เอ้ยเพื่อนนายทำอะไรเนี่ย ขอวางของก่อนแล้วกันนะ อ้าวเพื่อนอย่าเพิ่งตายสิ ฉันตายเลย ไม่งั้นวิญญาณของเราก็จะมาหลอกหลอนเพื่อนนะแบบ ไม่ ฉันยิ่งทับหัวอยู่ โอ้โหตัวเพื่อนหักเลย มันก็แบบหักไป วิญญาณฉัน มันไปได้นี่ โอ้ โอ้ พระเจ้า แล้วก็เก็บเพื่อนไปต่อนะฮะ เก็บไปชิ้นส่วนไปด้วย โอเคไป โทรศัพท์เพื่อนยังอยู่เลย ไปดูวิธีต่อไปกัน ต่อไปนะทุกคน ระหว่างแอปเปิลกับข้าวโพดเขาจะฆ่ากันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำการใช้ เขาเรียกว่าปืน ทุกคน เราจะใช้ปืนนะคะทุกคน ปืนอันนี้ มายิงเพื่อนกันนะคะ ไม่รู้ยิงโดนเปล่านะ เออ ยิงตัวเอง <laughs> พระเจ้า แล้วเพื่อนมันอยู่นี่ นี่พวกเราต้องทำนี้ สนุกไหม ผมก็ โอ้โห มีวิญญาณเนี่ย ไปลงน้ำไปเพื่อนเลย โอ้โห ข้าวโพด โอ้โห เสียง เดี๋ยววิญญาณของเรา โอ้โห นี่ก็ท่วมตัวไปหมด โอ้โห เสียง ต่อไปนะทุกคน ก็จะเป็นระหว่างเจ้าเขียว และก็เพื่อนเขียวที่จะมาทำการต่อสู้รบเร้ากันนะคะ วันนี้เขานะคะจะมาต่อสู้กัน เดี๋ยวเราดาบมาให้เขาก่อน ระวังดาบไปจี้ตูดมันนะ เดี๋ยวขอแบบหยิบดาบมาดิ เราได้ดาบมาแล้วนะคะทุกคน ต่อไปอันนี้ก็ให้เพื่อนคนนี้นะคะ ให้เพื่อนคนนี้หยิบดาบมา อ้าว ดาบแทงตูดมันอีก เอาใหม่ เอาใหม่ ทุกคน มันหยิบดาบมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบบสู้กันนะคะทุกคน ไม่รู้สู้ได้หรือเปล่านะ เฮ้ย ชวบ ไม่ทันการเริ่มเลย ไอ้นี่ก็ตายเลย ไอ้ฉันยังไม่ตายใช่ไหม ส่วนไอ้นั่นก็ลงน้ำไปแล้ว โอ้โห ภารกิจนะคะ ไปภารกิจสุดท้ายกันเลยดีกว่า ที่ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้อันนี้นะคะ เป็นแบบระเบิดนะคะ เอ้ย ไปหาเพื่อนดิ หาไหมเรา เป็นระเบิดอะไรนะ เฮ้ย ระเบิดอะไร โอ้ย นึกว่าระเบิดปกติ <laughs> ทุกคนดูหน้ามันดิ ดูหน้ามัน ผมทำอะไรผิด <laughs> ตลกหูลือขาดเลยนะคะทุกคน โอ้ บ๊ายบาย สำหรับถ้าใครอยากให้แกล้งเพื่อนวิธีไหนก็บอกมานะ นี่แหละ ขอปืน เอาละ วันนี้ก็บ๊ายบายแล้ว ใครอยากให้แกล้งเพื่อนวิธีไหนบอกมานะ